ผมสามร้อยตารางวานะครับผมหรือว่าเออท่านได้แบบว่าเอ้ยมีงบประมาณไม่ถึงเออขอเป็นหนึ่งร้อยตารางวาได้ไหมโหตอบเลยว่าได้ครับผม <laughs> นะเดี๋ยวเจ้าของก็แบ่งให้นะครับผมแต่ว่าต้องไปโอนกันทีเดียวนะครับผมต้องรอขายให้ได้ครบทั้งเอ่อสามร้อยตารางวาก่อนนะครับผมเจ้าของก็ไปเออระวังจุ้งวางจองกันก่อนได้นะครับผมเออแล้วก็ทำสัญญากันนะครับแล้วก็ไปโอนพร้อมกันทีเดียวนะครับผม <laughs> นี่นะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเลยนะครับผมนี่สู่ช่องของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมท่านใดที่อยากได้ที่ดินนะครับผมนะครับก็ ทักมาได้นะครับทักทักมาที่ช่องของจรูญศักดิ์นะครับหรือว่าแบบว่าแปลงนี้ยังไม่ถูกอกถูกใจนะครับท่านจะไปดูแปลงไหนเนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่ก็เข้าไปดูที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับผมไปดูที่หน้าช่อง กดไปที่มุมบนด้านซ้ายนะครับผมไปที่รูปผมนะครับผมนั่นแหละท่านกดเข้าไปเลยนะครับผมท่านก็จะเจอกับ การลงคลิปนะครับต่างๆนะครับผมนี่ของผมจะขายที่ดินส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนี่แหละครับผมก็อยู่ตำบลห้วยมันทอง